ว้าว มีที่คนที่แข็งแรงตามที่แกล้งเชื่อเธอดู อยากลองพบแกเซ็งใจถูกกำตัวรักแบบ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าจะเธอจะไม่ทิ้งยาวน่ารักน่ารักอยู่ชิ้นดีไหมรู้ไหมหัวใจฉันปลิววัยรุ่นจ้าส่งเสียงเสียงมาเสียงมา กันมากมาย มากมาย Don't you อ๋อตัวอะไรอะคุณแม่ ตัวอะไรอ่ะ I hate to lie you can me น้ำตาออกมา สวัสดีครับ ชาว เอ เอ เสียงมาเสียงมา รักทุกคนนะครับ
พี่เบิร์ดขากล้องค่ะกล้อง
ด้านนี้ใช่ไหมจ๊ะ
จ้า ยิ้มสวยรอยยิ้มพิมพ์ใจค่ะ ห้าหกเจ็ดแปด
ที่เธอที่ที่ฉันกลัว มองบนใจที่เตียงรู้ ทุกสิ่งซ้ำซ้อนก็ดูสวยแม้ไม่มองมัว โอ้ คือคนที่แข็งแรงตอนที่กลางเธอดูน่ารักมาก อยากลองคบแป๊บเดียวใจถูกกำตัวรักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอจะไม่ทิ้งยาว โอ้ย ดีไหมรู้ไหมหัวใจฉันอยู่ มีลิ้นมีลิ้น แต่รักเธอมากเกินโอ้โห มากมากมาย Don't you so get down I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาออกมา Rapper โอ้
You too much so much very much จิตจู่ฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัด
เสียง
แรกๆก็ดูกันงั้นพอทุกวันน่ารักใช่ไหม
เสียงต่ำ เสียงสูง
แล้วสินางเอกเขาอยากวางผู้กำกับอยากเพิ่มสั่งครับ
เสียงต่ำ
จึงย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บาง
เสียงสูง
ไปบางคุณมาทั้งชีวิตจะไม่สุขุมวิทก็จะไปอยู่วัด
เสียงต่ำ
ผิดหวังอย่างกับพระเราสู่ลองลอง
เสียงสูง
ได้ใจใช่ไหม
เสียง
แล้วรักสีชมพูให้จัด
เสียงสูงเสียงต่ำ
ทำครูแล้ว
ถูกมาก
โอ้โห Too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเธอเธอจะไม่ทิ้งยาว ชิวๆดีไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิวน่ารักมากครับ รักเธอมากเกินมากไปเมื่อเมื่อกันมากมาย Don't you so goodbye I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาออกมา เชิญเลยครับเชิญเลยครับ สนุกร่วมกันครับเออ
โอ้โห
พี่จิน หน้าตาหล่อด้วยพี่ลุยเลยลุย ลุยเลยพี่
เฮ้ย น่ารัก เออ น่ารักมากนะพี่ดูว้าวเอาเพียงจะรักอยู่ใจน้ำตาไม่ถึงตาย และเจอกัน สวัสดีครับ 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 เอเอเสียงมาเสียงมา รักเบิร์ดชอบเบิร์ดอย่าลืมซีดีติชีโร่นะครับ
อ้าวพี่ ไปเกี่ยวอะไรกับพี่ติ๊กกับแล้วครับพี่
ก่อนที่เบิร์ดจะร้องเพลงต่อไปนะครับ
ค่ะ
เบิร์ดอยากถามคำหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อยากถามตรงๆทุกคนนะครับ
ค่ะ
ปล่อยตัวอะไรออกมาครับเนี่ย
อ้าว
ทำไมคะ
พี่คะนี่แดนเซอร์พี่ตั้งแต่ชุดแรกเลยนะตั้งแต่สมัยพริกขี้หนูเลยนะ
โอ้โห นี่พริกขี้หนู
หนูเต้นให้พี่มาตั้งแต่สมัยอัลบั้มพริกขี้หนูคู่กัดอะค่ะ
คู่กัดสมัยนั้นรู้สึกว่าเขาจะปลดระวังกันหมดแล้วนะครับ
พี่พี่
ก็เต้นเต้นจนอ้วนเลยค่ะเต้นจนแบบจากที่หุ่น firm ๆนะคะตอนนี้กลายเป็นแบบ
บอกตรงๆนะ อ๋อ
บอกตรงๆทำไมครับพี่
แม่หอดไปแล้ว
หนูเหมือนกระเทยสวนลุมมากเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วดิฉันดิฉันนะคะพี่ค่ะ
นี่เลยกระเทยพาหุรัดประตูน้ำนางงาม
เธอเป็นนางงามนะคะ และเธอเป็นแดนเซอร์
นี่เลยเธอได้รางวัลที่ฟาร์มจระเข้มาแล้วได้รองได้รองได้รอง
ในการประกวด ค่ะ
รองอะไรคะ
รองเท้ามาเต็มเลยนะครับ
ทุเรศจะได้รองอันดับหนึ่งไม่ใช่รองเท้า
นะคะเมื่อสิบห้าปีที่แล้ว
วันนี้น่ารักมากนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
สิบห้าปีแล้ว ค่ะ ค่ะน่ารักจริง
น่ารักทุกคนเลยนะครับ
น่ารักจริงๆโดยเฉพาะคนเสื้อขาวเมื่อกี้เนาะที่มาเต้นเนาะเมื่อกี้เนี่ยจะได้เพลงมันสั้นไปนิดหนึ่ง
ใครสนใจแดนเซอร์ของเบิร์ดนะครับช่วงนี้
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
สามสิบเก้าบาทพร้อมครีมโกนหนวดนะครับมีข้อแม้อย่างเดียวครับใครไปกับแดนเซอร์ของเบิร์ดนะครับข้อแม้อย่างเดียวครับ
ค่ะ
ใครพลิกตัวช้าเป็นเมียนะครับ
พี่คะ
ทำไม
พี่ชอบท่าทาง
ที่ผ่านมามันยังไม่เคยเป็นเมียใครมาก่อนเลยนะครับ
ไม่ใช่พี่เบิร์ดขาหนูถือคติค่ะ
ทำไมคะ
ทำไม
ใครใหญ่ใครเป็นผัวค่ะ
โอ้โห น่ากลัวเหลือเกินวันก่อนเบิร์ดเจอแล้วครับ
ตลอด ค่ะพี่
เบิร์ดเข้าห้องน้ำนะครับ
ค่ะ
แดนเซอร์ของเบิร์ดก็ยืนฉี่ใกล้เบิร์ดนะครับเบิร์ดหันไปมองตกใจเลยนะครับ
ทำไมคะ
เรียกว่าอนาคอนด้านะครับ มันจะใหญ่เลยนะ
ตลอดเวลา
เดี๋ยวก็เข้าใจว่ามันใหญ่จริงๆ
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมานิดนึงครับเป็น
เออเมื่อสักครู่นี้ดิฉันนะ
ทำไมมันเห่ามันหอนอะไรจังนักหนาเนี่ย
เมื่อสักครู่นี้ค่ะดิฉันได้เกริ่นไว้กับพี่เบิร์ตขาพี่เบิร์ตมีเทคนิคในการที่ผู้ชายจะเลือกผู้หญิงสวยๆมาเป็นแฟนสักคนผู้หญิงใส่เสื้อสีอะไรยังไงครับพี่เบิร์ต
อ๋อ ดูจากสีเสื้อเรารู้ครับแต่ตอนนี้ใส่สีเสื้อไม่เหมือนกันนะครับวันนี้ดูกันง่ายๆนะครับผมว่า
ได้ ค่ะ ค่ะ
สาวชุดขาวนั้นบริสุทธิ์
ว้า เลือกใส่ชุดขาวกัน
สวย สุดๆต้องเป็นสาวเสื้อลายแต่
อ่าเสื้อลายสวยสุดๆค่ะ
สาวชุดแดงร้อนแรงมีมากมาย
อ่า เห็นไหมคะ
เราเพิ่งตายลายล่าสุดสาวชุดดำ
อ้าว
ล้อเล่นพอจะพาไป
ไม่มีใครใส่นะ ทีนี้เลือกกันไปเสร็จแล้วทีนี้ผู้หญิงจะเลือกผู้ชายล่ะคะพี่เบิร์ต
ครับ ง่ายๆดูจากสีเสื้อเลย
ยังไงคะ
เขาว่าชายชุดขาวยาวเป็นที่สุด
นะ ตายแล้วเดี๋ยวฉันขอเล็งสักสองคน
ไอแล้วหลุดชายเสื้อเขียวเหี่ยวนักหนา
ผู้ชายใส่เสื้อเขียวอันตรายนะคะไอแล้วหลุดนะคะ
เล็กและสั้นต้องเป็นชายที่ใส่แว่นตา
ถอดออกเดี๋ยวนี้ ถอดออก
ใหญ่เท่าขาชายชุดดำหำเท่าควาย
โอ้
ล้อเล่น
สังเกตได้เลยเลือกผู้ชายเสื้อดำเอาไว้นะฮะ
โอ้โหถอดเสื้อกันเอาเสื้อดำมาใส่กันใหญ่เลยนะครับ
ที่สุดที่สุด
ดูแลสุขภาพกันนิดหนึ่งช่วงนี้นะครับ
ยังไงอ๋อพี่เบิร์ตขาในเรื่องของสุขภาพเหมือนกันอันนี้เป็นทริคสำคัญอันนี้เรื่องจริงนะคะเรามาเข้าอะไรที่มันเป็นวิชาการเรื่องจริงหน่อยพี่เบิร์ตขาปีนี้ห้าสิบสี่แล้วทำไมหน้ายังสดใสแบบนี้คะพี่
แล้วมีเคล็ดลับนะครับ
เคล็ดลับค่ะ
อย่างแรกก็ออกกำลังกายนะครับสัปดาห์ละสามวันนะครับแล้วก็ดื่มน้ำวันละแปดแก้วนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
อ่าทานอาหารครบห้าหมู่นะครับที่สำคัญอย่าลืมนะครับซุปไก่ครับซุปไก่
ค่ะ พี่เบิร์ตใช้ซุปไก่เป็นตัวเสริมเหรอคะ
ถูกต้องครับ
พวกพวกแบรนด์พวกสกอตอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ขนอนะครับ
อะไรนะคะพี่
ขนอครับ
คันนอซุปไก่ก้อนเหรอคะ
ถูกต้องครับเพราะว่าถ้าไปซื้อสก๊อตหรือแบรนด์เนี่ยขวดละเกือบร้อยแพงไปนะครับ
ผู้ตายแล้ว
ไม่แพงครับ
แล้ว แล้วแล้วยังไงคะพี่คะ
เศรษฐกิจแบบนี้เบิร์ตเพิ่งรู้ว่าตอนน้ำท่วมดีครับ
พี่ไม่กินคนนออ่ะ
เอา สองก้อนห้าบาทถูกต้องเลยครับ
พี่ตาย
ตอนน้ำท่วมเบิร์ตเพิ่งรู้ครับ
ค่ะ
ตอนน้ำท่วมเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับอ่าอย่าลืมนะครับก้อนหนึ่งเจ็ดบาทเลยนะครับ
ค่ะ
เอาใส่ปากเคี้ยวๆดื่มน้ำตามนะครับ
ค่ะพี่เบิร์ต
ไม่เกินเจ็ดวันนะครับ
เจ็ดวันจะเป็นไงครับพี่
เป็นอย่างนี้ครับ
ตายแล้ว
สวยเหมือนเดิมค่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวไม่ใช่จินตลา
ใครคะ
จตุรงค์
ไม่เอาไม่พูดนะคะ
เอายินดีต้อนรับพี่ลงค่ะ
โอ้เห็นไหม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ในฉายา
เธอแอบอยู่ในร่างของจินตลาพัฒนาจริงเธอคือจตุรงค์
อีกเพลงหนึ่ง
อีกเพลงหนึ่งค่ะ
อยากให้ทุกคนช่วยกันแดนซ์ครับเพลงนี้
ได้โอเค
อัลบั้มเก่าๆของเบิร์ดนะครับ
มาค่ะ
โอเค
แดนเซอร์พร้อมไหมครับทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมครับ เอ ไอ เอ ลุกขึ้นมาเสียงมาเสียงมา เพลงมาเลย ลุกขึ้นมาจ้ะ ลุกขึ้นมาจ้ะ
ให้ลุกขึ้นมาขอให้เงินเดือนขึ้นขอให้ร่ำรวย